ไปสายต่อไปเลยนะคะ คุณบริสุทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบริสุทธิ์
กลับไปนครปฐมอีกเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านพิธีกรท่านครับ
ค่ะ คุณบริสุทธิ์วันนี้ ต้องการสอบถามเรื่องรางวัดเหรอคะ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคะ
คือพอดี ทางสาธารณะที่เราใช้กันอยู่มีการร้องเรียนว่าทางมันมีปัญหาแล้วก็ให้อบต ให้อบจ ทำไฟกระพริบแล้วก็ตีเส้นชะลอความเร็วแต่เมื่อทำให้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีอุบัติเหตุ อยู่บ่อยครั้ง จนเป็นที่สงสัยว่าเนี่ยถนนเส้นนี้ มันน่าจะมีปัญหาเรื่อง เขตทางเราจึงทำหนังสือให้อบต ให้ตรวจสอบรังวัดอบตก็ทำเรื่องมาที่ที่ดินจังหวัดนครปฐมมารังวัดตรวจสอบปรากฏว่าที่ดินเส้นนี้ ล้ำจริงมีการก่อสร้างล้ำจริงแต่เจ้าที่รังวัดเนี่ยตรวจสอบอ่ะมันไม่ตรงตามข้อเท็จจริงครับ
แล้วมันล้ำอะไรอะครับที่คำว่าล้ำ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับท่าน หลักหมุดอ่ะตรงที่มันมีปัญหาคือหลักหมุดมันมีทั้งหมด5หลักหมุดมันเป็นเส้นตรงหมดเลยครับเป็นโฉนด12538กับโฉนด 81299
คุณบริสุทธิ์ไม่ต้องอธิบายนะผมถามว่าไอ้คำว่าล้ำเนี่ยคือชาวบ้านล้ำที่ทางหรือทางล้ำที่ชาวบ้าน
ชาวบ้านล้ำที่ทางครับ
ชาวบ้านล้ำที่ทางรังวัดแล้วคือทำให้ถนนมันแคบทำให้นำให้เกิดอุบัติเหตุถูกไหมเพราะชาวบ้านล้ำเขตทางใช่ไหม
ใช่ครับ
จากการรังวัดถูกไหม
ใช่ครับ
ทีนี้พอรังวัดแล้วว่าชาวบ้านล้ำเขตทางคนที่รังวัดคืออบตใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเจ้าที่ที่ดินจังหวัดนครปฐมครับ
เจ้าหน้าที่ที่ดินมารังวัดใช่แต่คนที่ให้เขามารังวัดคืออบตใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละที่ถามว่าเขาให้ใครมารังวัดเนี่ยคือคนรังวัดต้องเป็นที่ดินแต่คนที่ไปบอกให้เขามารังวัดคืออบตเพราะฉะนั้นเมื่ออบตรู้แล้วว่านายกนายขอล้ำเขตทางก็ต้องให้เขาถอยร่นออกไปฮะ
ครับ
ปัญหาอยู่ตรงไหนครับ
ปัญหาที่ว่าการรังวัดเนี่ย ผมเรียนอย่างแต่แรกว่าหมุดทั้งหมดตรงนี้มี5ตัวอาผมกล่าวตะกี้
คุณบริสุทธิ์เป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าล้ำเขตทางหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผมเป็นผู้ใช้ถนนเส้นนี้ครับเป็นผู้ใช้ประโยชน์ถนนเส้นนี้ได้รับความเดือดร้อนครับ ผมต่อนะครับทีนี้หมุดมันตรงกันหมดเลยทีเนี้ยรางวัดเสร็จแล้วผมพูดให้ฟังง่ายๆว่าแบบง่ายๆว่าหมุดทั้งหมดมี5ตัว1
ครับ
2 3 4 5หมุดตัวที่2เนี่ยล้ำออกมา57เซน นะครับแต่หมุดตัวที่3เนี่ยไม่ล้ำ มันแปลกไหมครับตั้งที่มันเป็นเส้นตรงกันหมดอะ
ก็ไม่แปลกครับไม่แปลกฮะไม่แปลกเพราะว่าที่มันไม่สามารถจะเป็นสี่เหลี่ยมมันที่มันเป็นสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมคางหมูก็ได้หมดนะมันขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะ
ข้อเท็จจริง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าถนนเส้นนี้ มันเป็นทางสาธารณะตั้งแต่ปี56ครับก็มีการตัดแยกแบ่งเขตที่ดินเรียบร้อยแล้ว
เอาพี่บริสุทธิ์โอเคเอาเราจะไม่ต้องสอบหาข้อเท็จจริงกันถึงขั้นนั้นอ่ะที่โทรมาจะให้ช่วยอะไร
ครับ คืออยากจะช่วยเจ้าที่รังวัดตรวจสอบให้เป็นตามข้อเท็จจริงครับไม่ใช่เป็นอย่างนี้
โอ้ยเรื่อง
เพราะอย่างนี้ มันค้านสายตามันค้านวัตถุพยานที่มันเกิดขึ้นมีการก่อสร้างเอาล้ำมามองไงก็ล้ำครับผม ข้อเท็จจริง
ค่ะ
มัน
ไม่ว่าพยานเอกสารหรือภาพถ่ายหรือมาพิสูจน์ก็ยังไงก็ล้ำครับท่าน
ถ้าล้ำถ้าชาวบ้านล้ำทางถูกไหมที่คุณพูดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คนที่ต้องเป็นผู้เสียหายดูแลทางหลวงสาธารณะก็คืออบตครับ
กับนายอำเภอใช่ครับผม
เอาเถอะเรื่องนี้อบตนี่แหละที่เขามารังวัดนี่แหละ
ครับ
เราก็ต้องไปบอกทางนายกอบตแล้วว่าตกลงว่าที่เขารังวัดนี่มันถูกแล้วหรือยังแล้วก็ต้องไปดูกับแผนที่โฉนดของที่ข้างเคียงเขาด้วยว่าเขามีสภาพเป็นแบบไหนเพราะมีการโต้แย้งถ้ามีการโต้แย้งก็รังวัดไม่สำเร็จเราจะไปทึกทักสรุปแล้วว่าเราถูกแน่ๆหรือว่าเขาล้ำแน่ๆยังไม่ได้คนที่จะสรุปสุดท้ายคือศาลนะถ้าเกิดข้อพิพาทกันเกิดขึ้นนะครับคุณบริสุทธิ์ครับ
ใช่ครับคือตอนนี้เราได้รับหนังสือแจ้งจากอบตแจ้งทีว่าที่ถนนยังไงบ้านมีล้ำอยู่หลังหนึ่ง สองหลังแล้ว
ถ้าล้ำถ้าตรวจแล้วล้ำอบตบอกล้ำแล้วเขาไม่ยอมหรือถอนหรือถอยร่นออกไปเนี่ยนะ
ล้ำอยู่สองหลัง
อันนี้อบตก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายก็คือต้องฟ้องเขาในฐานะรุกล้ำที่สาธารณะคนที่ถูกฟ้องก็ต้องต่อสู้ตามที่ดินของเขาว่ามีหลักหมุดมีโฉนดอย่างไรก็ต่อสู้ต้องศาลพิสูจน์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงไม่มีช่องทางแนะนำเป็นอย่างอื่นครับคุณบริสุทธิ์ครับว่าเป็นเรื่องอำนาจของอบตที่จะใช้สิทธิตามกฎหมายถ้าเห็นว่าเขารังวัดถูกแล้วแล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าล้ำไม่ยอมรับก็ต้องใช้สิทธิทางศาลครับ
ประเด็นของผมไม่ใช่อยู่ตรงนั้นครับครับคุณถนอมครับมันอยู่ตรงที่ว่าจุดที่ไม่ล้ำเนี่ย เขาบอกว่าไม่ล้ำเขาให้ผลว่า รังวัดเป็นอย่างนี้ ทั้งที่ว่าที่ผมพูดย้ำว่ามันล้ำออกมาประเด็นผมมาอยู่นี้นะฮะไม่ใช่ว่าบ้านสองหลังนั้นที่ล้ำแล้วเขาไม่รื้อถอนผมไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นครับไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่พยานหลักฐานที่มันล้ำมาเนี่ยมันเป็นการก่อสร้างของโครงการหนึ่ง ที่มีการจัดสรรที่ดินเกิดขึ้นทีนี้มันมาเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานท้องถิ่นแล้วก็ที่ดินจังหวัดที่อนุญาตให้ก่อสร้างมันคือผลตรงนี้ครับท่าน
ปัญหามันอยู่เดี๋ยวนะมันปัญหาอยู่ที่ใครไม่บังคับใช้กฎหมายเหรอครับที่พูดเนี่ยคนกำลังกล่าวหาทางอบตป่ะ
ผมกำลังบอกให้เห็นว่า เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็เหมือนกันนะครับหรือคณะกรรมการจัดสรรที่ดินที่อนุญาตให้ก่อสร้างตรงนี้เข้ามาแล้วมีการรังวัดเนี่ยหน่วยงานที่มารังวัดคือของที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของที่ดินและเป็นคณะกรรมการจัดสรรที่ดินด้วย ซึ่งตรงนี้ถ้ามันล้ำมันเนี่ยมันจะเดือดร้อนกันทั้งจังหวัดครับ
อืม
เราอย่าไปทึกทักอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่คุณพูดมันก็แค่ฟังเฉยๆนะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายถ้าเราเห็นว่าใครที่ไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะร้องให้มีการสอบหน่วยงานที่สาธารณะผู้รับผิดชอบกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตนายอำเภอผู้ว่า ทีนี้ปัญหาพอเขารังวัดแล้วเนี่ยมีการโต้แย้งถูกไหม
ใช่ครับ
ถามว่าผู้ที่โต้แย้งเนี่ยเราโต้แย้งไปที่ใครชาวบ้านไม่ยอมรับการรังวัดในครั้งนี้โต้แย้งไปทางอบตอบตจะดำเนินการอย่างไรต่อผมคิดว่าต้องนำเข้าสู่ที่สภาอบตได้ประชุมกันนะพี่บริสุทธิ์ครับ
ครับตอนนี้เราได้ดำเนินการแจ้งหนังสือไปทางนายกไปแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับมาหรือดำเนินการใดๆทั้งสิ้น
ลอง ต้องผ่านสอบตของคุณนะให้เขานำเรื่องนี้เข้าไปถกเถียงกันในที่ประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลของเราอะนะอันนี้จะนำไปสู่ปัญหาสู่การแก้ไขผมคุยกับพี่ตามนี้นะผมไม่ขอ
ครับ ครับ ครับ
ก้าวล่วงไปมากกว่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ